สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม หก ที่รักทุกคนนะครับ เราก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับการทบทวนในรายวิชาฟิสิกส์ ในฟิสิกส์ตอนนี้ก็ถ้าเผื่อพูดถึงระดับชั้นม หก เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฟิสิกส์อะตอมกับนิวเคลียร์นะครับ จะเป็นบทสุดท้ายที่เราได้เรียนไปนะ ทีนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์นะครับ เป็นหัวข้อที่คิดว่าน่าจะออกสอบจำนวนสักหลายๆข้อหน่อยนะครับ ก็คือปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกหรือ photoelectric effect นะครับ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยก็ให้ดูจากในรูปภาพนะครับ รูปนี้แสดงก็คือว่ามีแผ่นโลหะนะครับอยู่สองแผ่นต่อกับนะไมโครแอมป์เข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยในหลอดนี้ทำการสูบอากาศออกนะครับ เป็นสุญญากาศ แล้วทำการฉายแสงนะครับ เข้าไปที่ด้านใดด้านหนึ่งของแผ่นโลหะนะต้องขออภัยนะครับ พอดีไม่สบายนะเสียงอาจจะอู้อี้นิดนึง ฉายเข้าไปนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเกิดการหลุดนะครับออกมาจากผิวโลหะดังนี้นะครับ แล้วก็ทำการเคลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครบรอบนะครับ เป็นการเดินของกระแสอิเล็กตรอนนะทำให้ไอ้เจ้าเข็มของไมโครแอมป์เนี่ยทำการกระดิกนะครับ จากเดิมที่มันสเกลชี้ที่ศูนย์นะตรงนี้ก็คือเป็นสเกลศูนย์เนี่ยมันก็อาจจะเริ่มมีการกระดิกนะครับทำให้รู้ว่ามีกระแสอิเล็กตรอนเนี่ยเกิดขึ้น อันนี้คือเรื่องของรูปแบบภาพรวมๆครับของปรากฏการณ์นี้ โอเค จากนั้นถ้าทำการทดลองต่อเนี่ยก็จะได้ว่านะครับโฟโตอิเล็กตรอนก็คือเป็นจำนวนเป็นกระแสของอิเล็กตรอนเนี่ยจะมีจำนวนมากขึ้นนะครับ เมื่อมีความเข้มของแสงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มมากขึ้นก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นการนำนะครับแสงจากหลอดไฟเล็กๆนะครับ ค่าหนึ่งเนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้าเข้ามาฉายนะครับ แล้วปรากฏว่ามันเกิดนะมันเกิดปรากฏการณ์ไอ้เจ้าโฟโตอิเล็กตรอนขึ้นนะครับ หมุนเวียนเข้าไป กับอีกอันนึงก็คือฉายแสงจากสปอตไลท์นะครับ เปรียบเทียบระหว่างแสงไฟดวงเล็กกับดวงใหญ่เนี่ย ก็จะได้ว่าจำนวนแสงที่มีค่าของความเข้มมากๆเนี่ย จะมีจำนวนของโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยเกิดขึ้นมากนะครับ จะดูจากตัวไมโครแอมป์ตรงนี้ โอเค จากนั้นนะครับ การวัดค่าของพลังงานจลน์ของโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ จะวัดยังไงนะ ก็เป็น step รูปภาพเดิมนะครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เพียงแต่ว่าตรงนี้เราเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวความต่างศักย์เข้าไป ซึ่งให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ที่รูปภาพเนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับ ทางนี้ขั้วบวก ทางนี้ก็คือเป็นขั้วลบนะ มีบวกมีลบนะครับ ก็ทำการทดลองปกติ โดยที่เริ่มต้นเนี่ยยังไม่ปรับค่าใดๆทั้งสิ้นนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะชี้สเกลอยู่ที่ศูนย์นะครับ อันนี้คือสเกลของมิเตอร์นะ มันก็จะชี้ไปที่ศูนย์ ศูนย์ก่อนเริ่มต้น จากนั้นนะครับ พอฉายแสงเข้าไป มันก็จะเกิดกระแสอิเล็กตรอนขึ้นมานะไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเริ่มจะกระดิกนะครับ มีการวิ่งของเข็มเกิดขึ้น โอเค ตามรูปภาพนี้นะครับ ทำให้มันเกิดค่าหนึ่งนะมีการเกิดของกระแสอิเล็กตรอนเนี่ยเกิดขึ้นค่าหนึ่งจากนั้นเนี่ยเราเพิ่มนะครับความต่างศักย์เข้าไป จากเดิมที่ไม่มีค่าเนี่ยเราก็เพิ่มเข้าไปนะครับทำให้จะเห็นว่าทางด้านนี้เป็นบวกทางนี้เป็นลบนะครับอิเล็กตรอนจะถูกบวกดึงถูกลบผลัก นะมันจะเริ่มพอเราเริ่มหมุนบิดค่าตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ บวกไปเรื่อยๆเนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้จะเริ่มลดลง เพราะว่าจำนวนของอิเล็กตรอนเนี่ยมาไปถึงฝั่งนี้ได้น้อยลง นะไม่งงนะครับ เพราะว่าลบผลักลบเจอบวกดึงฝั่งนี้ จนกระทั่งมันเข้าใกล้นะครับ เจ้าตัวไมโครแอมป์เนี่ยกระดิกก็คือเข็มมันอยู่ที่เข้าใกล้เลขศูนย์นะครับ เราจะเรียกความต่างศักย์ตัวนี้ว่า ความต่างศักย์หยุดยั้งนะหรือว่า stopping potential นะครับ ให้เป็นตัวแปรคือตัว วี เอส อันนี้ก็คือจะมาคิดในเรื่องของพลังงานจลน์นะครับ ก็คือจากกฎการอนุรักษ์พลังงานเราก็ได้ว่านะครับพลังงานที่มันเกิดการเคลื่อนที่นะครับไปถึงฝั่งนี้ ให้เป็นตัว อี เค max นะครับ ก็คือมีค่าของพลังจลน์เนี่ยสูงสุดแล้วนะในการที่มันจะมาถึงฝั่งนี้ได้ จะมีค่าเท่ากับค่าของเจ้าพลังงานเนี่ยความต่างศักย์นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว อี พี สองตัวนี้ก็คือสัมพันธ์กันในเชิงของอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็ได้ว่า อี เค max ก็คือหนึ่งส่วนสอง mv กำลังสองนะ V max นะครับจะมีค่าเท่ากับ E ประจุของอิเล็กตรอนคูณกับค่าของ stopping potential นะอันนี้ก็คือเป็นสมการหนึ่งนะครับที่จะเอามาใช้ โอเค จากนั้นดูที่เรื่องของกราฟนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นกราฟเส้นตรงนะ อธิบายโดยรวมนะครับ ก็คือได้ว่า การที่จะเกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนี่ย แสงที่ใช้เนี่ยจะต้องมีค่าของความถี่นะครับ ใดๆเนี่ยค่าหนึ่ง นะจะต้องมีค่าความถี่ใดๆนะครับ ค่าหนึ่ง ซึ่งความถี่ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่านะครับตัว เอฟ ศูนย์ นะ threshold นะครับ frequency มันก็คือความถี่ต่ำสุดของแสง นะแสงที่ส่งลงมานะครับ มันจะมีค่าความถี่เฉพาะค่าหนึ่ง ซึ่งความถี่ของแสงเนี่ยมันจะต้องมีค่านะครับมากกว่าหรือ พอดีนะครับ หรือว่าเท่ากับเจ้าความถี่ขีดเริ่ม นะมากกว่าหรือเท่ากับความถี่ขีดเริ่มนะครับ จึงจะเกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้ ถ้าน้อยกว่านะครับ ไม่ว่ายังไงก็คือฉายเข้าไปเนี่ยจะเข้มจะน้อยยังไง ก็จะไม่เกิดนะจะต้องมีค่าของความถี่เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับความถี่ขีดเริ่มนะครับ ในกราฟรูปนี้ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งค่าของอันนี้มันสรุปนะครับเป็น สาม ข้อ หนึ่ง ก็คือโฟโตอิเล็กตรอนจะเกิดขึ้นเมื่อแสงตกกระทบนะครับ มีค่าของความถี่มากกว่าความถี่ขีดเริ่มพูดไปแล้วนะสองนะครับจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยแปรผันตรงกับ intensity of light มันก็คือดูที่เรื่องของอ่าการปรับนะครับ เจ้าตัวไมโครแอมก็คือดูตรงนี้เป็นหลัก จากนั้นนะครับตัวพลังงานจลน์สูงสุดนะครับ อี เค max จะแปรผันตรงนะครับกับตัว frequency of light ก็คือเป็นค่าของความถี่นะแปรผันตรงกันนะครับโอเค ก็คือได้รูปแบบของความสัมพันธ์นะครับอยู่ สาม ข้อที่น่าสนใจนะดังนี้ จากนั้นนะครับก็พูดต่อนะครับปัญหาของ photoelectric effect เนี่ย อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับก็เป็นคนที่จะอธิบายนะครับเรื่องของ photoelectric เนี่ยได้ค่อนข้างจะดีมากเลย เพราะว่าเขาได้รับรางวัลโนเบลนะครับก็คือจากการอธิบายเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกตัวนี้นั่นเอง ถ้าแสงเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่น <laughs> ยิ่งสว่างนะครับพลังงานก็จะยิ่งมากนี่คือความรู้ที่เรา เอ่อ เข้าใจนะครับโดยทั่วไป การเกิดอิเล็กตรอนก็จะน่าจะมากด้วยนะครับน่าจะมากด้วย ส่วนแสงที่มีค่าของความถี่น้อยกว่าความถี่ขีดเริ่มเนี่ยถ้าให้เวลามากพอนะครับในกรณีที่มันเป็นค่าของความเข้มสูงเนี่ย แต่ลองดูนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันน้อยกว่านะครับน้อยกว่าความถี่เริ่มเนี่ย คนเราก็คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะเพราะว่าในมันมีการสะสมของพลังงานเนี่ยที่มากขึ้นนะครับอิเล็กตรอนได้รับพลังงานมากขึ้นเนี่ยมันก็เกิดของพลังงานที่มันจะหลุดไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้นะครับแต่ปรากฏว่าทดลองอย่างไรเนี่ยก็ไม่เกิดนะครับเมื่อความถี่ที่ให้เนี่ยน้อยกว่าความถี่ขีดเริ่ม ความถี่ขีดเริ่มอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะแต่ละชนิดเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกันอาจจะเป็น แมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียมก็จะมีค่าของความถี่ขีดเริ่มเนี่ยค่าหนึ่ง นะโซเดียมอาจจะมีของความถี่ขีดเริ่มเนี่ยอีกค่าหนึ่งนะครับมันจะมีค่าที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโลหะ นั้นๆโอเคครับ แล้วก็ ถ้าความเข้มมากความถี่ก็ จะมากตามนะอันนี้ก็เป็นอาการอธิบายนะครับก็ได้ว่านะครับได้ว่า เมื่อให้แสงที่มันสว่าง ขออภัยครับเจ็บคอนิดหนึ่งฮะ เมื่อให้แสงที่มันสว่างมากๆเนี่ยอิเล็กตรอนก็จะมีค่าที่มากด้วยนะครับแต่ถ้าแสงที่ให้นั้นเนี่ยมีค่าของความถี่ขีดเริ่มความถี่ที่ให้เนี่ยน้อยกว่าก็จะไม่เกิดนะครับแสดงว่ามีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ถูกอธิบายนะครับตรงนี้ก็คือเป็นข้อสงสัยอยู่ จากนั้น ก็ได้ว่านะครับจากสมมติฐานของพังนะ E เท่ากับ เอ็น เอช เอฟ นะครับเป็นสมมติฐานของพัง อ่ะ ก็ได้ว่านะครับได้ว่าไอน์สไตน์บอกว่าโฟตอนนะครับจะให้พลังงานจะถ่ายโอนพลังงานให้กับอิเล็กตรอนเนี่ยหนึ่งตัวหมายถึงว่าโฟตอนนะครับหนึ่งอนุภาคเนี่ยจะให้พลังงาน E เท่ากับ อ่า เอ็น เอช เอฟ เนี่ยเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับเพียงตัวเดียวเท่านั้นจะไม่ไปเผื่อไปแบ่งให้ใครนะครับเหมือนกับรักเดียวใจเดียว <laughs> โอเคนะอันนี้ก็คือเป็นที่ไอน์สไตน์นะครับพูดบอกมา จากนั้นก็ได้ว่านะครับจากตรงนี้ อิเล็กตรอนเนี่ยต้องเสียพลังงานที่ ตัวแผ่นโลหะก็เดิมนะครับดูจากรูปภาพเนี่ยอันนี้คืออิเล็กตรอนนะ มันจะมีอิเล็กตรอนเนี่ยเกาะอยู่นะครับที่ผิวของโลหะนะชั้นของรอบนอกนะครับเกาะอยู่ทีนี้จะหลุดไปได้ไงเนี่ยก็คือต้องใส่นะครับค่าค่าพลังงานเนี่ยบางอย่างนะครับเข้าไป ค่าหนึ่งนะครับพลังงานเนี่ยให้มีค่าที่มากพอนะครับมากพอที่จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกจากผิวโลหะฝั่งนี้ได้พลังงานตัวนี้เรียกว่า work function หรือฟังก์ชันของงานนะครับโอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวที่อธิบายเพิ่มเติมเข้ามานะ ดูจากรูปภาพนะครับ ให้ชัดเจนมากขึ้นก็ได้ว่า ตรงเนี้ย คือมันเกาะอยู่นะครับ ไม่อยากไปไหน ก็คือเป็นพื้นที่ที่สบายที่สุดแหละของอิเล็กตรอนนะครับ รักษาความสมดุลไว้อยู่ที่ตรงนี้ ให้แสงสว่างที่ร้อนนะครับ ก็คือใส่โฟตอนเข้าไป มีพลังงานขึ้นมาเนี่ยทำให้มันไปกระตุ้นนะครับ เจ้าอิเล็กตรอนตัวนี้นะให้มันมีค่าของพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจนกระทั่งพลังงานตัวนั้นเนี่ยมีค่ามากกว่านะครับ เจ้าตัว W หรือว่า work function มันก็สามารถจะหลุดออกไปได้นะครับ หลุดออกไปได้ ตัวนี้ก็คือพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับอ่ะโทษนะเป็นฟังก์ชันของงานนะครับ ฟังก์ชันของงาน สรุปนะครับ โดยสรุปก็คือว่าพลังงานที่ให้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และทีนี้ก็คือขอเป็นคลื่นคลื่นแสงแล้วกันนะครับ จะต้องมีค่ามากกว่าตัว work function ก็จะหลุดได้นะครับ ซึ่งนิยามของเจ้า work function เนี่ยก็จะให้นิยามว่ามันคือค่าของ อ่าพลังงานอ่าค่าคงตัวของพลังนะครับ h คูณกับค่าของความถี่ขีดเริ่ม มันก็คือเป็นตอนเริ่มแรกสุดที่ วัตถุจะสามารถเกิดนะครับ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กตรอนอ่าโฟโตอิเล็กทริกได้ ก็คือได้เป็นสมการนี้ ก็ได้ว่านะครับจากเรื่องที่เรียนตอนม สี่ อนุรักษ์พลังงาน ก็เอามาใส่เลยนะ พลังงานเริ่มต้น เท่ากับพลังงานที่เปลี่ยนไปนะครับ บวกด้วยงานเนื่องจากแรงต้าน พลังงานเริ่มต้นนี่ก็คือเป็นพลังงานแสงนะครับ หรือว่าตัว เอช เอฟ จะเท่ากับตัวอันนี้การสลับข้างมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัว work function บวกกับตัว อี เค max ก็จะเป็นรูปร่างของสมการโฟโต้อิเล็กทริกนะครับออกมา โอเค อันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีครับ ทีนี้เดี๋ยวก็อันนี้คือ part ที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูโจทย์กันนะครับ ก็ขออภัยนะครับเสียงอาจจะดูเป็นๆนิดนึงมัน เจ็บคอ นะก็เอาไว้ดูทบทวนนะครับ